สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนมกราคม 2568 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีปีใหม่ในปี 2568 นี้นะครับขอให้ทุกท่านมีการเงินการงานความรักที่ดีมีความสุขความสมหวังนะครับแล้วก็อย่าได้เจ็บอย่าได้ป่วยนะครับขอให้ทุกคนนั้นมีแต่ความสุขความสมหวังทุกท่านนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของดวงของชาวราศีมีนลัคนามีนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าดวงของชาวมีนจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับโหเปิดมาได้3ดาบเนาะแล้วก็ Judgment Queen of Cup Queen of Wands 1ไม้ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันต่อ ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่ Lover 6ไม้ 1เหรียญ10ไม้อิทธิพลไพ่ใบสุดท้าย5ไม้อิทธิพลใต้สำรับโหวงล้อแห่งโชคลาภโอเคปิดได้ด้วยดีเลยนะครับสำหรับชาวมีนลัคนามีนนะครับเท่าที่ดูเนี่ยมีโอกาสที่จะมีแนวโน้มของสิ่งที่อาจจะดูมีการเปลี่ยนแปลงมีการปลดล็อกมีในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านไปสู่ความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะครับไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวจนเกินไปเนาะให้เราพยายามมีสติในการตั้งรับแล้วคุณจะอยู่รอดปลอดภัยแน่นอนนะครับเท่าที่ดูเนี่ยคือดวงของชาวมีนอาจจะต้องค่อยๆประคับประคองไปก่อนนะจะค่อยๆดีขึ้นการเงินก็ได้1เหรียญเลยทีเดียวแถมยังมีโชคลาภด้วยนะจากกงล้อแห่งโชคชะตาแล้วก็ในเรื่องการงานก็มีความโดดเด่นมีการคิดบริหารจัดการได้ถึงแม้จะเป็นราชินีถือไม้แต่อย่างน้อยก็ยังดีนะครับมีราชากับราชินีอย่างน้อยก็ดีเนาะประมาณนั้นคนยังมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนมีความสำเร็จให้มาโอ้โหมีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะอยู่พอสมควรเลยทีเดียวทีนี้เรามาเริ่มกันก่อนในเรื่องของภาวะการงานนะครับอิทธิพลการงานสำหรับชาวราศีมีนนะครับมีราชินีถือไม้กับไพ่1ไม้มา แปลว่าตัวคุณเองค่อนข้างที่จะมีโอกาสของการพัฒนาการเติบโตการต่อยอดในเรื่องของการทำงานมีความโดดเด่นมีความมั่นคงในเรื่องของการงานที่ดีขึ้นมี inspiration ใหม่ๆ inspiration ในที่นี้หมายถึงลักษณะของการที่ตัวเราเองมีในเรื่องของ การคิดหรือแนวทางหรือว่าในเรื่องของ เขาเรียกว่าแรงปรารถนาในหลายๆอย่างที่อยากจะให้มีจินตนาการความคิดที่ดีแล้วก็กว้างไกลไปสู่ความสำเร็จในหลายๆรูปแบบนะครับคุณมีโอกาสที่จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงานมีลักษณะของการบริหารจัดการได้ค่อนข้างดีนะครับมีแนวความคิดมีการเปิดรับเปิดกว้างนะแล้วก็สามารถควบคุมในเรื่องของบริวารได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับราชินีถือไม้นั่นเองนะครับดังนั้น2ใบนี้ขึ้นมาแปลว่าโอกาสของการงานค่อนข้างดีมากๆบางคนอาจจะมีการเติบโตในสายงานนะครับมีการโปรโมทในสายงานได้เกิดขึ้นเช่นกันนะมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานที่มีการพัฒนามีการแบบต่อยอด ได้ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จได้แบบนี้เช่นกันนะครับ ถึงแม้การงานของตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของปัญหาเข้ามาบ้างในเรื่องของความรู้สึกที่อึดอัดใจแบกภาระเหนื่อยหนักกับการที่ต้องแบกภาระนิดนึงกับในเรื่องของการงานเพราะว่าตอนนี้ดาวประจำการงานของคุณเนี่ยเดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่3ของลัคนาเขาเรียกว่าตำแหน่ง เขาเรียกว่าอะไรนะสหัชชะนะครับเป็นเรือนที่3ก็จะทำให้เกิดความรู้สึกแล้วถอยหลังด้วยก็เลยทำให้แบบแบกรับในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของปัญหาความขัดแย้งบ้างมี mindset มีความคิดที่ไม่ลงรอยกันกับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อบุคคลอื่นโดยเฉพาะการทำงานร่วมกับบุคคลอื่นอาจจะมีความคิดต่างเห็นต่างบ้างอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปเข้าใจว่าคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยเพราะเราทำมากแต่เรามีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยไปต่อนะครับแล้วเราก็ขัดแย้งกับเขาด้วยมันก็เลยทำให้ความรู้สึกที่เราตั้งใจมาเนี่ยมันเสียเปล่ามันเหนื่อยกับความรู้สึกมีความผิดหวังเกิดขึ้นไพ่3ดาบนะครับมีความผิดหวังในเรื่องของการที่เราหวังไว้กับในเรื่องของการงานแต่การงานมันไม่ได้เป็นดังหวังอ่ะมันเป็นความรู้สึกแบบฉันพยายามทำงานเต็มที่พยายามมี inspiration ใหม่ๆมีความคิดใหม่ๆในการ สร้างพัฒนานะครับมีการควบคุมหลายๆอย่างแต่กลับมา มีปัญหา นะครับ3ดาบเนาะบางคนก็ถูกหักหลังบางคนก็ผิดหวังจากความรู้สึกที่อุตส่าห์ทำไปทั้งหมด แต่ว่ามันไม่มีผลตอบรับมาหรือตอบรับแต่มันตอบรับได้เพียงเล็กน้อยมันมีความรู้สึกว่าเราอะนะครับอยู่ตรงนี้แล้วมันดูไม่ค่อยโอเคเลยแบบเนี้ยเป็นต้นทำให้เราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราเสียดายเวลาเสียดายโอกาสกับในเรื่องของสิ่งเหล่านี้นะครับเราก็เลยมันเบื่อกับการที่อาจจะทำงานในเรื่องของความเป็น toxic ต่างๆอะไรประมาณนี้แต่ไพ่บอกว่าคุณไม่ต้องกังวลจนเกินไปนะครับมันมีไพ่ The Judgment มา Judgment หมายถึงการที่คุณอาจจะมีโอกาสของการปลดล็อก การปลดปล่อยหรือการหลุดพ้นนะครับเหมือนกับ เทวดาภูตคนนี้กำลังมาเป่าแตรศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้ภูตแห่งวิญญาณตรงนี้ครับหลุดพ้นเป็นอิสระมันก็เหมือนเราอะมีการหลุดพ้นจากในเรื่องของการถูกจองจำในเรื่องของความคิดจองจำในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่มันดูไม่ได้ดั่งใจทำให้เราสามารถที่จะปรับมุมมองปรับความคิดทำให้เราสามารถที่จะมีโอกาสของชัยชนะมีความสำเร็จเกิดขึ้นโอกาสที่เราหวังเอาไว้เนี่ยมันก็จะค่อยๆใกล้เข้ามานะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จได้อะไรที่เราตั้งใจทำอะไรที่เราทำแล้วสุดความสามารถแล้วนะครับถ้ามันออกมาดีมันจะดีแล้วก็ปังมากแต่ถ้ามันออกมาไม่ค่อยดีไม่ค่อย work ก็ไม่เป็นไรครับเรายังมีโอกาสหน้าที่เราจะแก้ไขแล้วก็ทำใหม่ได้หรือว่าเรียนรู้พัฒนาไปแล้วคุณก็จะเติบโตพัฒนาได้ดีขึ้นแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นอย่าเพิ่งย่อท้อต่อในเรื่องของอุปสรรคเพราะไพ่บอกว่าคุณกำลังจะหลุดพ้นทำให้เราสามารถที่จะมีความสำเร็จมีชัยชนะที่รอเราอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยชาวมีนก็พยายามสู้ๆนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ดาวประจำตัวเดินโคจรถอยหลังแล้วมีดาววินาศโคจรทับลัคทำให้เรามีความรู้สึกเบื่อๆอยากๆนะครับบางครั้งก็อาจจะดูในเรื่องของการแบบเบียนบ่อนเรื่องอารมณ์บ้างเพราะดาวราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งภพวินาศวินาศเนี่ยมันคือการกักขังการหน่วงเหนี่ยวหรือความรู้สึกอึดอัดพอเวลาโคจรมาทับลัคกลายเป็นพินทุบาทตนุรักษ์ไปเพราะว่าอะไรเพราะดาวราหูเนี่ยนะครับเวลาโคจรทับลัคเนี่ยจะเกิดความเป็นพินทุบาทในเรื่องของความรู้สึกพินทุแปลว่าจุดบาทแปลว่า สิ่งไม่ดีจุดรั่วจุดสิ่งไม่ดีนะครับเข้ามาสู่ตัวคุณเองทำให้เรามีความรู้สึกแบบ ไม่โอเคนะครับแล้วก็ หุนหันพลันแล่นนิดนึงนะบางครั้งใช้อารมณ์ในการคิดในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยแหละเนาะประมาณนั้นก็ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งคาดหวังกับในเรื่องของความรู้สึกจนเกินไปเพราะตัวคุณเองเนี่ยนะครับอาจจะต้องค่อยๆปล่อยวางใครที่ลงทุนร่วมกับบุคคลอื่นมีไพ่ The Lover เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็อาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการที่ได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากบุคคลอื่นมากขึ้นด้วยแต่ก็ต้องระมัดระวังใครที่จะมีหุ้นส่วนใหม่ระมัดระวังมี3ดาบมาอาจจะเกิดความผิดหวังหรืออาจจะถูก ดิสเครดิตถูกหลอกถูกลวงได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับดังนั้นหุ้นส่วนมีทั้งดีและก็ไม่ดี Lover หมายถึง คนที่เข้าขากันได้ดีใช่ไหมประมาณนั้นแต่เราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเขาดีจริงอย่างที่เราคิดหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดไม่ดีจริงระวังจะถูกหักหลังถูกเป็นปัญหาเกิดขึ้นจาก3ดาบได้ คือบ่อยครั้งมากๆเลยที่ผมจับได้ไพ่ ใบนี้นะครับ Lover จะต้องได้ไพ่ใบนี้คือไม่3ดาบก็เป็น7ดาบหรือไม่ก็ Devil มันเป็นอะไรที่ขัดแย้งกันอะในเรื่องของความรู้สึกอาจจะแบบมีปัญหาในเรื่องของรูปแบบในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะ มาในเรื่องของ คนรู้จักนะครับมาชวนทำธุรกิจทำนั่นทำนี่หรือมาให้เซ็นกู้เซ็นค้ำประกันอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็เป็นปัญหาเป็นคดีความเกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังแต่คุณยังไม่อาจจะไม่ถึงกับขั้นเป็นคดีความนะครับแต่แค่อาจจะเหนื่อยกับการแบกภาระหรือมีปัญหากับเขาที่เขาอาจจะไม่คืนเงินให้คุณหรืออาจจะคืนบางส่วนหรือว่าไม่คืนเลยแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องไปพิจารณาอย่าให้คนอื่นยืมเงินในช่วงนี้เพราะตัวคุณเองอาจจะถูกหลอกถูกโกงได้แบบนี้เป็นต้นนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเราไม่ให้ยืมอย่างน้อยเราก็ไม่ได้เสียอะไรเลยนะ ประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของราชินีถือเหรียญถือถ้วยนิดนึงราชินีถือถ้วยคุณอาจจะยังได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากเพศหญิงนะครับจริงๆเพศชายเพศทางเลือกได้นะแต่ว่าจะเด่นในเรื่องของเพศหญิงที่คอยสนับสนุนก็อาจจะเป็นในเรื่องของนารีอุปถัมภ์หรือเป็นในเรื่องของ คนที่เป็นเจ้านายนะครับที่เป็นเพศหญิงหรือเป็นมารดานะครับของคุณก็ได้เป็นภรรยานะครับของคุณหรือเป็นเจ้านายที่เป็นผู้หญิงก็ได้ที่คอยช่วยเหลือและก็สนับสนุนให้กับตัวคุณหาทางออกได้จนทำให้ตัวคุณนั้นปลดล็อกปลดปล่อยสิ่งตรงนี้ได้จาก Judgment นั่นเองนะครับก็ถือว่าโอเคแหละอย่างน้อยก็มีคนคอยช่วยเหลือ support ช่วยเหลือเราก็โอเคดีขึ้นนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินขึ้นไพ่ใบเดียวคือ1เหรียญนะครับแต่ก็มีกงล้อแห่งโชคชะตาหรือโชคลาภมาด้วยแสดงว่าชาวมีนลัคนามีนมีโอกาสมีลาภลอยเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่นะครับเพราะ1เหรียญคือเงินก้อนใหญ่นะเงินก้อนใหญ่ในที่นี้ไม่ได้บอกว่ามาจากลาภลอยอย่างเดียวอาจจะมาจากการทำงานอาจจะมาจากในเรื่องของการลงทุนสิ่งอื่นๆแล้วทำให้เกิดผลลัพธ์ผลตอบแทนที่ดีผมไม่ได้มาชักชวนในการลงทุนนะครับช่องนี้แต่เราแค่มาบอกถึง เขาเรียกอะไรนะเหมือนกับโอกาสจังหวะของคุณก็แล้วกันเพราะไพ่เขาบอกว่ามันมีโอกาสที่คุณจะได้เงิน ก้อนใหญ่หรือมีโอกาสที่จะขยับขยายในเรื่องของการเงินหรืออาจจะมีโชคลาภมีลาภลอยในเรื่องการเงินเกิดขึ้นก็ได้เช่นกันแต่มากน้อยแล้วแต่บุคคลหรือไม่มีเลยก็ได้นะครับเพราะนี่เป็นไพ่โดยรวมเราไม่ได้ดูดวงส่วนตัวดังนั้นอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับหรืออาจจะไม่เกิดเลยก็ได้เช่นกันหรืออาจจะมากหรือน้อยแล้วแต่บุคคลเช่นกันนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วถือว่ามีโอกาสที่จะมีโชคลาภดีๆนะครับแล้วก็มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาทำให้เรามีการเงินมีเสถียรภาพมีในเรื่องของความมั่นคงที่ดี1เหรียญเนี่ยมันหมายถึงอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยนะครับถ้ารวมกับ Wheel of Fortune เนี่ยหมายถึงเราอาจจะมีเรื่องของการได้รับ ประโยชน์ในเรื่องของที่ดินนะครับอสังหาแล้วก็ในเรื่องของคอนโดบ้านสิ่งต่างๆแบบนี้ก็ได้เช่นกันไม่ว่าคุณจะขายบ้านขายรถขายคอนโดคุณก็จะประสบความสำเร็จหรือคุณจะซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรแบบนี้คอนโดก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนนั่นเองนะครับแล้วการเงินค่อนข้างหมุนได้ดีมากๆเลยสำหรับชาวมีนก็ถือว่ามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีแต่วงเล็บอย่าให้ใครยืมเงินเพราะอาจจะมีปัญหาแล้วก็มีในเรื่องของความผิดหวังเกิดขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะครับอาจจะไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำมากกว่านี้แนะนำว่าดูดวงส่วนตัวน่าจะดีกว่านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ